แต่ออก รายการมาแล้วมีการพูดถึงว่าคุณพ่ออยากจบชีวิตอยากฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ค่ะ
เบสเป็นยังไงบ้างตอนที่คุณพ่อมีภาวะแบบนั้นเกิดขึ้น
ถ้าตอบแบบตรงๆก็คือหนูก็รู้เพราะพ่อเคยบอกค่ะว่าเขาอยากไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้พูดปลอบหรืออะไรหนูแค่พูดว่าแบบ ถ้าเรา สมมุติว่าถ้าเราจะตายอะค่ะ คนเราไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้น คิดทบทวนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วเขาบอกพอเราพูดอย่างนั้นเขาบอกแล้วเขาบอก
เขาก็คิดได้เขาคิดตามเพราะว่าคนมนุษย์คนเราอะค่ะคือเราจะตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะต่อให้เราฆ่าตัวตายไม่ตายก็ทรมานมันก็เป็นบาปให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หนูว่าเราต้องใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็โชคชะตามันคงกำหนดมาแล้ว
แต่ว่าในความเป็นลูกอ่ะตอนที่ได้ยินเขาพูดคำนั้นว่าแบบ
ตกใจไหม
อยาก
หนูเข้าใจเพราะว่ามนุษย์ทุกคนมันก็ต้องเคยมี moment แบบอยากตายอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติค่ะหนูก็เข้าใจพ่อแต่เราก็ทำหน้าที่ตรงนั้นก็คือก็แค่อธิบายเขาว่าการตายมันไม่ได้เป็นเรื่องง่าย
แต่ว่าเบนก็ได้เข้มแข็งมากๆเลยนะแล้วสำหรับพี่อะว่าแบบเฮ้ยพอเจอสถานการณ์เราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่าเฮ้ยแบบ ไม่ง่ายขนาดนั้น
หนูก็แค่มองตามความเป็นจริงบางคนอาจจะมองว่าง่ายก็ได้แต่สำหรับหนูอะคือถ้าแบบเราฆ่าแล้วเราไม่ตายอย่างเงี้ยมันก็ทรมาน
ตอนนี้เรียกว่าเรากับคุณพ่อความสัมพันธ์
ตอนนี้พ่อก็ happy ค่ะอยู่ขอนแก่น
อ่า
ใช่ค่ะเขาก็แบบอยู่กับเพื่อนๆเขาที่ขอนแก่นถ้าเกิดว่ามีงานที่กรุงเทพก็ถึงขึ้นมา ก็คุยกับพ่อตลอด
บ่อยๆแค่ไหนเบสที่แบบพ่อจะกลับมาที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้วแต่งานเลยถ้ามีงานถึงขึ้นมาถ้าไม่มีก็แทบจะอยู่ขอนแก่นตลอด
อยู่กับถาวรเลยไหมคะ
ไม่ถาวรค่ะคือเขาก็มีคุณย่าก็เหมือนอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยที่บ้านคือที่นู่นมีบ้านอยู่แล้วที่ขอนแก่นก็อยู่บ้านที่ขอนแก่นแล้วก็ถ้ามีธุระหรือมีอะไรก็ค่อยบินมากรุงเทพก็บินไป
คือเขาบอกว่าการอยู่ขอนแก่นทำให้เขาสบายใจขึ้นหรือว่ายังไงเบส
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะสบายใจก็ได้ค่ะเพราะว่าต่างจังหวัดมันสบายตาสบายใจอยู่แล้ว
ตอนนี้ตัวเบสเองห่วงอะไรคุณพ่อไหมคะ
ห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่าอยากให้ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว
เบนมองกลางหน่อยลูก
โซเชียลให้เขาเล่นไหมอ่ะ
เขาเล่นของเขาเอง
อ่า
อ๋อ เบนมองกลางหน่อยลูก
แล้วข่าวต่างๆในโซเชียลมันก็ยังคงอยู่เหมือนกันอ่ะเบสจะบอกเขายังไงให้แบบว่าไม่อย่าไปคิดมากนะ
หนูว่าตรงนั้นเขาคงถ้าเกิดว่าหนูเดานะหนูไม่เคยถามแต่หนูว่าเขาคงแบบปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วแต่ถ้าเกิดคนยังคอมเมนต์อยู่มันก็ห้ามไม่ได้
อยากรู้ว่า
หนูก็ไม่ได้แบบเศร้าหรือว่าอะไรเลยค่ะก็คือแบบเขาขอโทษก็แบบบอกว่าไม่เป็นไร
ในฐานะที่เบสเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวพอตอนนี้เราต้องดูแลครอบครัวเราอย่างไร
เออ
หนูก็ดูแลมาปกติหนูดูแลครอบครัวมาตั้งแต่หนูอายุ18แล้ว
เออเออ
มันค่อนข้างนานแล้วมัน balance ได้แล้วค่ะ
ก็คือ แล้วเรื่องของความรู้สึกคนในครอบครัวเรา
จริงๆหนูอะไม่ค่อยดูดราม่าเท่าไห หนูก็จะไม่รู้ว่าคนในครอบครัวคิดอะไรยังไง
อ่าแต่เรามีบอกไหมบอกแม่บอกน้องบอกพ่อว่าเออโอเคไอ้ช่วงเวลาที่มันผ่านมาที่มันเจออะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกครั้งซึ่งมันก็ผ่านไปจริงเพราะตอนนี้มันก็ผ่านไปแล้วค่ะ
แปลว่า ถ้าสำหรับเบสเบสรู้สึกว่าตอนเนี้ยเราครอบครัวเราโอเคมาก
สวัสดีครับผมเจมีไนน์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัล Rising Male of the Year นะครับดาวรุ่งชายมาแรงแห่ง
โอเคค่ะตอนนี้หนูก็ happy นะไม่ได้มีเรื่องเครียดเลยค่ะ
แล้วหลังจากที่อัดรายการเสร็จเงี้ยได้มีการคุยกันนอกรอบไหมแบบว่าคุณพ่อมี
ปีนะครับ เขินมาก แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับรางวัลนี้ผม
พูดอะไรเกี่ยวกับตัวหนูไหมเพราะว่าพ่อก็เป็นห่วงหนูเหมือนกัน
เพิ่งรู้ว่าเป็นรางวัลที่ทุกคนโหวตกันมาด้วยนะครับก็
ค่ะ
ในเรื่องการที่หนูต้องแบกรับทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องข่าวของคนอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยนอกรอบอะไรกันไหม
ขอบคุณทุกคนมากๆที่เห็นว่าผมมีศักยภาพหรือว่ามีอะไรที่จะสามารถเป็นดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีได้นะครับ
ไม่ค่อยได้คุยคือครอบครัวหนูจะไม่ได้เป็นครอบครัวที่แบบมานั่งตั้งโต๊ะคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็หวังว่าจะมาแรงอย่างนี้ไปทุกๆปีนะครับแล้วก็
ก็ ไม่มี ก็ส่วนใหญ่ก็คือ
ผมก็จะทำผลงานดีๆให้ทุกคนมา
บอกกันอัปเดตกันว่าแต่ละวันทำอะไรแค่นั้นเลยค่ะ
ติดตามกันเรื่อยๆเลยก็ขอบคุณครับ
ครับแล้วตอนนั้นเบสตกใจไหมที่เห็นคุณพ่ออยู่ดีก็เสียน้ำตาออกมาเพราะว่านานๆทีจะไม่ค่อยเห็น
ยินดีด้วยกับเจมีไนน์ครับ
นั่นน่ะ
ไม่ค่อยเออ
เอาละฮะ
ในรายการเหรอคะ
ใช่ใช่
ก็เข้าใจได้คือหนูรู้ว่าเขาเครียดหนู
ตอนนี้เราเข้าสู่ part ที่3 แล้วนะครับที่
เออ
รู้
เป็นการประกาศรางวัลของเรานะฮะก่อนที่เราจะไปต่อ
ปัญหาเนี้ยหนูรู้มาตลอดแต่ว่า ทุกๆเรื่องอะค่ะเราต้องเผชิญหน้ากับมันอะไรอย่างเงี้ยการตายไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะขอพักสักครู่หนึ่งก่อนที่จะไปกันต่อนะฮะมีหนุ่มๆที่เขาจะมาร้องเพลงเพราะๆให้กับทุกคนได้ฟังกันนะฮะ
ปัญหาเราต้องแก้ ในเรื่องตรง การอยากตายหรืออะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นโลกเป็นเรื่องของโชคชะตา
นั่นก็คือ PROXIE นั่นเอง
แต่เขาได้มีขอโทษหนูอะไรไหมที่ทำให้หนูลำบากใจแต่หนูบอกเองว่าหนูไม่ได้ลำบากใจอะไรเลยกับเรื่องนี้ที่
ก่อนที่จะไปกับ PROXIE นะครับ ขอประกาศหนึ่งรางวัลนะครับ
เขา ส่วนใหญ่เขาจะขอโทษเรื่องแบบว่าใช้หนี้มากกว่า
อ๋อ
และรางวัล
เออณตอนนี้ยัง
ต่อไปก็คือรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปี
ปัญหาในครอบครัวมันค่อยๆเคลียร์ไปทีละ step แล้วมันยังเหลืออะไรบ้างไหมเบส
และผู้ที่รับรางวัลนี้ได้แก่
ครอบครัวตอนนี้ปกติค่ะราบรื่นตอนนี้ก็คือแบบน้องชายก็จะเปิดเทอม
โชกุน PROXIE ครับ
แม่ก็ตามเราที่งานเราก็มีงานทำก็ปกติ
คุณ สิงห์ชัยชนะ
ครับขออีกประเด็นหนึ่งหลายๆคนเชียร์กับความสัมพันธ์พี่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สรุปยังไงครับคุณเบส
เพื่อนกัน
เออ
แบบยูเทโอป้าเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ
เพื่อนแท้มาก
ตกใจ หรือว่าคนอยากให้หนูมีแฟน
ก็ไม่ต้องคนอยากหรอกหนูก็อยากมีแฟนอ่ะ
เออ
แต่คุณบิ๊กไม่คือไม่ใช่สเปคหนูเลยเหรอ
เพื่อนค่ะ
แต่เบสสัญญาว่าอะไรนะ
เออ
จะไม่ประกาศว่ามีแฟนจนกว่า จะ
จะลืมแล้ว
จะแต่งงาน
เออ
ใช่จะไม่เปิดตัวจนกว่าจะแต่งงาน
จะนะ ว้าว
อ้าวทำไมอ่ะทำไมเพราะโดยปกติเบสเป็นคนเปิดเผยมากนะ
เดี๋ยวเลิกกันอีก
โอ้
เออแล้วเบน
ขี้เกียจ
เดี๋ยวเป็นข่าวอีก
ไม่กลัว ไม่กลัวแบบว่าหนุ่มๆที่อยากจะมาจีบหนูอ่ะเขาจะรอคอยไม่ได้หรออะไรเงี้ยเขาจะไม่กล้ามาทำคะแนนหรออะไรเพราะหนูประกาศไปอย่างเงี้ย
หนูว่าแบบคบกันจริงๆหนูเป็นคนที่ชิลมากค่ะถ้าคบกับหนูคือหนูสามารถทำตัวปกติได้นะหนูไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเอ้ยอย่าลงนะ
เออ
เออ
อย่าคนเห็นใส่หมวกนะ
อ่า
ฉันเบสคำสิงไม่มีหนูว่าปกติแต่แค่อาจจะไม่ได้แบบบอกสื่อหรือว่าอัพรูปลงอะไรอย่างเงี้ยก็คบกันแบบราบรื่นส่วนตัวดีกว่าแล้ววันหนึ่งถ้าแบบมันใช่มันถึงจุดที่แบบแต่งงานกันอะไรเงี้ยค่อยเปิดเพราะว่าจุดเป็นแฟนกันนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้เราอาจจะเลิกกันก็ได้ซึ่งหนูไม่อยากแบบมีข่าวอีก
อ่า เออ
ขอโทษนะเบสเพราะว่าที่ผ่านมามัน
มันยังมันทำให้
เออมันทำให้ เราต้องแบบ
มันเตือนสติเราใช่ไหมมันถึงเราทำให้เรา
ความรักที่ผ่านมามันทำให้
เป็นตอนเนี้ย
คือมันก็ต้องเตือนแหละเพราะว่าที่ผ่านมาก็ค่อนข้างฉ่ำค่อน
ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ทำ
ข้างจะแบบ
และนี่คือหนุ่มวัยใสโดนใจแห่ง
ว่าวัง
เออ
ปีครับโชกุน
เรา ก็ต้องเอามาเรียนรู้ค่ะว่าแบบต่อไปเราก็จะไม่มีแล้ว
เออ
เบาๆค่ะ
แต่สวยๆอย่างเบสไม่มีหนุ่มๆเข้ามาคุยเลยเหรอ
มีเรื่อยๆ
อ่าแสดงว่าก็ยังศึกษาเหรอ
อะไรนะคะ
มีเรื่อยๆก็คือยังพูดคุยกันอยู่
ไม่รีบค่ะหนูว่าหนูอายุปีนี้หนูอายุ24มันยังสามารถไปได้อีกหมายถึงว่าเรายังมีโอกาสได้เจอคนอื่นอีกหรือว่าใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยมันยังตัดสินไม่ได้ก็ไปเรื่อย
เออ เออ เรื่อยๆเรื่อยๆนี่ในหรือนอกจ๊ะ
ๆอุ้ย
หมายถึงว่าพี่ไม่ได้เจาะจงว่าใครแต่ว่าพี่แบบว่าที่มีคุยอ่ะมันมีทั้งในหรือนอกป่ะ
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่หรอก
เป็นไฮโซไหมคะ
เอาแล้ว
ไม่บอก
อ่า
หล่อไหมคะหล่อไหม
เฮ้ยเรื่องหล่อมันแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
ต้องสวยแค่ไหนจะได้มีคนคุยเยอะๆแบบนี้ อุ้ยอันนี้ถามเนาะ
อันนี้ตัดพอ ขอฝากหน่อยได้ไหม
ได้
วันที่ 26 พฤษภาค่ะหนูจะจัดงานมีตตัวเองค่ะ
อ่า
ก็ที่ยูเนียนมอลล์นะคะสามารถซื้อบัตรได้ดูรายละเอียดได้ที่ IG ของเบสเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะดูเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกมีแขกรับเชิญด้วย
อ่า อ่า
ใครบ้างใครบ้าง
ไปดู มีพี่เบิ้ลปทุมราชพี่โตโน่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โอ้
มีโซนสื่อ
ค่ะ
อ่า
ไหม เขาพูดไปไหม
สื่อ
พูดให้จบก่อนจบงานเดี๋ยวพาไปเลี้ยง
ไป
ให้เรามาพูดให้จบก่อน
ไป
จะบอกว่าเบสเบสอย่าพูดเยอะอย่าวันพุธหัสไปสับอีก
เออ
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
อะไรอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเรามีงานเดี๋ยวเรามีงาน
เอาเรามีใหม่ เรามีงานนี่
เดี๋ยวไปจับ
งานอีก
อ่ะ
มีใครอีกมีใครอีก
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าวอนทุกคนนะคะไปงานมีตหนูด้วยนะคะปีนี้ก็คือจัดยิ่งใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญคือหนูโชว์ทุกโชว์คือตั้งใจมากหนูร้องเองเต้นเองร้องสด
เอ
ว้าว
อ
ไปดูความแบบ
เออ
ไปดูความแบบ
มีสิ่งมีเครื่องดื่มอะไรที่ทำให้มันดู joy กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ไหม
จบงานเดี๋ยวพากิน
อ๋อเลย
ไปไหมอ่ะ
จองนะ
ไปถ้าไป
อย่าจองตัวคิวเลยจะขอทำเบื้องหลังเลย
พี่ไปกับหนูอะไปกับหนูมันสนุกอยู่แล้วหนูว่ากระเทยเลี้ยง
เออ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะเดี๋ยวฉันแบบ
เออพูดแล้วนะ
วันที่เท่าไหร่นะ
มา
ดูเลยนะ
ยูเนียนมอลล์นะคะ
อ่า
26 พฤษภาที่ยูเนียนมอลล์ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เก่งมาก